สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเก็บตกของ เมื่อวานนะ ของวันอาทิตย์ นี่คือเยาวราชนะคะทุกคน เมื่อคืนนี้หลังจากฝนตกเรียบร้อยก็ไปเยาวราช นี่ค่ะ รูปถ่ายตอนที่เราไปถึงกัน มีรูปคู่นิดหน่อย คุณแฟนมาอยู่กรุงเทพ6 ปี ไม่เคยไปก็เลยพาไปบอกว่าเราอยากไปกินบัวลอยที่เยาวราช เพราะเพื่อนเคยพาไปกิน แต่ว่าเมื่อวานนี้ที่ไปกินไม่ใช่ร้านที่เราเคยไปกินครั้งแรกนะ แต่ก็อร่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคอร่อยอยู่ แต่ก็ยังไม่ใช่ที่เราตามหา พอเดินเดินไปสักพักหนึ่งไปเจอ อ้าวนี่ไงร้านนี้ที่เราเคยกินกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาใหม่ อันนี้เราก็ สั่งบัวลอยน้ำลำไยนะคะ นี่เซตแรกเป็นบัวลอยน้ำลำไย ไส้งาดำ ของคุณแฟนก็จะเป็น เฉาก๊วยนมสด อันนี้ก็เป็นถ้วยที่2ของเรา บัวลอยไข่เค็ม อร่อย อร่อยมากทุกคน อร่อย อร่อย อร่อยเหมือนกัน นี่อันนี้ของคุณแฟนเรา หน้าตาคุณสามีหลังจากที่โกนหนวด นี่ค่ะ เห็นแล้วโอ้ยมานั่งพากก็ยังกลืนน้ำลายอยู่อีกเนาะ พอกินบัวลอยเสร็จเราก็เดินหาของกินกันต่อ อันนี้ก็มาร้านประจำที่เคยมากับเพื่อนเหมือนกันนะ เราก็ไปครั้งแรก นี่ก็คือครั้งที่2ของเรา นี่ค่ะ เป็น กระเพาะปลาน้ำแดง มีเนื้อปูด้วยนะตัวเองทุกคนเห็นไหมว่าเนื้อปูขาวๆเลยนะ เป็นชิ้นก้อนเบ้อเร่อเลย น้ำส้มก็คือขวดใหญ่มาก ก็นี่เลยค่ะ เราไปเราหวังว่าเราจะไปเจอคุณป้าเนาะ แต่ทีนี้เราไม่เจอ ก็คิดว่าน่าจะเป็นลูกๆเขา แต่ไปครั้งนี้ก็คือแบบ การบริการอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเราไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่อ่ะ ไม่โอเคเหมือนครั้งแรกที่เราไป ครั้งแรกที่ตอนที่คุณป้าอยู่คือแบบการบริการดีมาก แต่ครั้งนี้คือพนักงานดูแบบ เชิดๆแบบ เขาเรียกอะไรเก๊กๆอ่ะ ใส่เราอ่ะ แบบ แบบทำหน้าทำตาแบบ เหมือนไม่ค่อยเต็มใจให้บริการอะ ทำหน้าแบบเชิดๆใส่เราก็คือแบบ ไม่แน่ใจว่าเราไปสั่งแค่อย่างเดียวหรือเปล่า แล้วก็แบบ คิดว่าเราไม่มีตังค์หรือเปล่า <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะ เราอาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่คือแบบ พนักงานไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็คือแบบเราไม่โอเคอะ รู้สึกไม่ค่อยประทับใจกับพนักงาน คุณสามีเราตอนแรกนะชวนมากิน กระเพาะปลาน้ำแดงใช่ไหมเขาบอกว่าอิ่มอิ่มกิน บัวลอยกับเฉาก๊วยอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วนะคะทุกคนไม่ได้ถ่ายตอน ที่กินเสร็จมาให้ดูเราตักกินแค่ถ้วยเดียวนะนอกนั้นเขากินหมดเลย นี่ค่ะอันนี้ก็กลับแล้วมาที่ MRT ก็คือ MRT อะไรมังกรอะไรเนี่ยแหละเราจำชื่อไม่ได้เนาะที่ไปลงขึ้นลงกันแบบหลงมากคือแบบไม่รู้จะชั้นไหนอะไรอย่างเงี้ย บันไดลิฟต์ก็เลยขึ้นขึ้นลงลงกัน นี่ค่ะระหว่างรอรถไฟก็ถ่ายรูปกัน คนละกลุ่มสองกลุ่ม ก็นี่เลยค่ะโอเคสิ้นสุดวันนี้บ๊ายบาย